โอเค สวัสดีท่านผู้ชมนะครับนี่คือเกม โอ้โหหน้า Friday Night Funkin' Mod นะฮะ vs AlmondBOB Full Week นั่นเอง AlmondBOB ก็คือมาจากพี่พล AlmondBON เนี่ยคนสร้าง mod นะชื่อว่า คุณ ไรแบ็กนะครับ แล้วก็นี่คือช่องของ พี่พล AlmondBON นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นทุก week เลยนะครับ โอเคเริ่มจาก week แรกกันเลยนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ AlmondBON Official นะครับ ถูกลบไป จริงเปล่า ใช่แล้ว ฉันโคตรเศร้าเลย เราเป็นห่วงจะมี fan make AlmondBON Official จริงเปล่า ใช่แล้วจะมีความสุขมากเลย
3, 2, 1, go!
เปลี่ยนแค่เนื้อเรื่องนะครับ เพลงคงเดิมนะฮะ พอซิกแล้วเป็นหน้าผีผลนะฮะ เพลงแรกก็ชิวๆนะฮะเหมือนเดิม จบแล้วนะฮะสำหรับ AlmondBOB เพลงแรกนะฮะ เพลงเหมือนบ๊อบเหมือนเดิมเลยนะฮะเปลี่ยนแค่ cutscene เฮ้ย อะไรเหรอ มันโคตรโกรธเลยว่ะพวก แต่หน้าเหมือนบ๊อบนะ เบลอ เฮ้ย สนุก ไม่
3, 2,
เพลงที่สองนะฮะ ไม่นะฮะ ผีพลโกรธ เพลงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก็เล่นไปเรื่อยๆนะ สบายๆนะเพลงนี้ เพลงที่ไม่สบายเลยคือรันนะครับ นี่ยังสบายๆชิวๆนะครับ เพราะตอนซิกก็เป็นหน้าผีผลขึ้นมาครับ หลอนหน้าผีผลมากๆเลย ตอนนี้ เมื่อก่อนผมก็เคยเล่นไปแล้วนะรอบหนึ่งนะครับ ตอนนั้นยังไม่ full week เป็นเวอร์ชันแบบว่าทดลองเล่นนะครับ test อันนี้เวอร์ชันเต็มแล้ว ประมาณนี้นะครับ โอ้โห cutscene อะไรวะเนี่ย Sad โอ้ sad What the fuck เอามาบอก official Discord fan make ก็ต้องลบ
3, 2, 1, go!
นี่ แต่ผมลืมเปิด jump scare ครับ jump scare จะเป็นหน้าพี่พลนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ตอนท้ายคลิปนะว่าหน้า jump scare เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในคลิปนะฮะ ท้ายคลิป ว่าฉาก jump scare เป็นยังไงเพราะผมไม่ได้ลืมเปิดนะครับ ลืมเปิดฉาก jump scare อย่างลานอันนี้แตกอยู่แล้ว ไม่มีใครเล่นได้นอกจากคนที่เก่งขนาดนั้นอะอย่างผีผลอย่างเงี้ยเล่นได้ไงวะ โอเค ไอเงี้ยผมว่าผ่านไม่ได้ ตามนั้นฮะผ่านไม่ได้แตก โอเค เดี๋ยวไปดูเพลงออสล็อตนะฮะ หมดนี้นะเล่น normal เท่านั้นโอ้โหเปิดมาแมทแล้วต้องลงคู่กัน เปลี่ยนโน้ตด้วยนะฮะ เพิ่มความโหดนะครับ จริงเรามี cutscene ด้วยนะแต่ผมขี้เกียจเล่นมันนาน เลย free play ไปก่อนนะครับต้องเล่น normal เท่านั้นนะฮะมันจะแสดงผลโน้ตใหม่ โอเคมันจะยากหน่อยนะฮะ เนี่ย โอ้ นมก็ไปเร็วเหมือนกันนะ ทีก็กดไม่ทันเลย โอเค สบายสบาย มีน้ำบ๊อบขึ้นมา โอเคอันนี้เป็นโน้ตดั้งเดิมแหละ ผมแตกแน่ฮะ ผมแตกแน่ เอาไม่แตก โอเคผ่าน สบายสบายนะครับ โอเคนะ ก็จบไปแล้วนะครับ มีฉากเปลี่ยนเดือนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมีภาพ jump scare เพลงรันให้ดูนะ มันเป็นอะไรที่เท่มากนะ เจอกันคลิปหน้าผม